วงการบันเทิงไม่ได้พักเตรียมรับดราม่าร้อนประเด็นใหม่ล่าสุดเมื่อแม่ของนางเอกโพสต์เดือดแฉพฤติกรรมลูกสาวรัวๆลงในโซเชียลฟาดไม่ยั้ง ต่อหน้าลูกกตัญญูให้สัมภาษณ์ใช้หนี้แทนแม่ลั่นแน่จริงกาง statement สุดช้ำดูกล้องวงจรปิดเผยโดนลูกนินทาประกาศชาติหน้าอย่าเจอกันอีกเลย โดยเพจเจ๊มอย108แคปข้อความของแม่นางเอกท่านหนึ่งนำมาโพสต์ลงเพจซึ่งข้อความระบุว่า statement มาโชว์หน่อยนะที่ให้ส้มว่าช่วยปลดหนี้จนเหลือติดบัญชีไม่กี่บาทนี่อะไร ตอนไหนขอดูหน่อยถ้ากตัญญูขนาดนั้นต้องชื่นชมนอกจากนี้นายเอนเตอร์เทนยังเผยโพสต์ของคุณแม่ที่หลุดออกมาอีก โดยมีข้อความระบุว่าดูกล้องแล้วต้องเสียใจได้ยินทุกคำดูถูกที่มาจากคนภายในเสียใจเกินกว่าจะพูดคำใดๆออกมาขอบคุณที่ทำให้เห็นเป็นบุญตาก่อนจะลาจากกันแม่จับพนักงานทุจริตได้แล้วแม่มีเพื่อนสนิทที่รักกันมากแม่ได้พนักงานใหม่ที่ช่วยงานแม่แล้วแม่อยากไปอยู่ต่างจังหวัดในบ้านปลายบางเรื่องแม่เจอปัญหาบางเรื่องน่ายินดีถ้าคนที่เอาเราไปพูด ด้วยความเป็นห่วงเราก็คงดีใจแต่เปล่าเลยที่ติดตามเฟซเราตลอดเอาทุกเรื่องไปเมาส์ดูเป็นเรื่องน่าตลกขบขันในวงสนทนาทุกคำดูถูกเยาะเย้ยที่มาจากคนในบ้านกำลังพูดถึงคนที่อุ้มชูเลี้ยงดูมาแบบนี้เจ็บจนจุกจริงๆดูจากคลิปพวกคุณดูถูกหมดทุกเรื่องแม้แต่เรื่องที่ควรยินดีเสียใจจากคำดูถูกคนอื่นไม่เสียใจเท่าคนที่ดูถูกเราคือคนที่เราเบ่งออกมาถ้าไม่เห็นคลิปในกล้องภายในบ้านตัวเองก็ไม่เคยเชื่อว่าคนที่บอกใครๆว่าเป็นห่วงม้าที่ทำงานหนักแต่ลับหลังกลับพูดจาดูถูกกันได้ขนาดนี้แม้แต่งานแต่งก็ยังกลัวว่าจะไปทำให้บรรยากาศในงานเสียขอมอบถ้วยกตัญญูให้ทุกคนถ้าจะมีคนผิดฉันก็ยอมรับผิดเองที่เลี้ยงดูอบรมมาไม่ดีทำให้ลูกเคารพนับถือไม่ได้ และหลายครั้งที่พยายามเลี่ยงจะปะทะแล้วแยกตัวออกมาเพราะอดทนกับคำพูดการกระทำที่ไม่เคารพไม่ให้เกียรติไม่ไหวขอโทษที่อ่อนแอเกินไปถ้าทนได้ก็อยู่ต่อไปได้ก็ไม่มีปัญหา อยู่ได้แบบไร้ค่านะแต่พอเดินออกมาบอกว่าเราเอาแต่ใจอยู่หรือไปยังไงก็ผิดอยู่ดีจะให้อดทนตรอมใจเสียน้ำตาตลอดชีวิตเลยก็คงไม่ไหวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอโทษด้วยที่อดทนไม่ไหวแล้วจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสิ่งที่เจ็บปวดไม่ต่างกันคือมีผู้ใหญ่ให้ท้ายบอกว่าน่าสงสารทำแบบนี้สักวันจะไม่เหลือใคร ไม่เป็นไรเลยค่ะถ้าจะไม่มีใครเพราะถ้าอยู่ต่อไปเพื่อให้มีคนรอบกายแต่จ้องจับผิดดูถูกนินทากันแบบนอย่ามีมันเลยค่ะหมดพลังงานชีวิตเปล่าๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณมีเงินมีรายได้ฉันคนเป็นแม่ดีใจยินดีกับคุณแต่คุณไม่ควรเอาความสำเร็จของคุณมาดูถูกใครโดยเฉพาะคนที่ผลักดันคุณจนมีวันนี้สิ่งที่คุณควรทำคือขอบพระคุณทุกคนที่มีส่วนทำให้คุณมีวันนี้ต่างหาก นอกจากนี้ยังโพสต์อีกว่าฉันอโหสิกรรมให้ทุกอย่างทุกการกระทำกรรมใครกรรมมันชดใช้กันให้หมดชาตินี้พอถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราไม่เจอกันมองกันไม่เห็นอีกเลย อย่างไรก็ตามคุณแม่ได้ลบโพสต์ทั้งหมดออกจากโซเชียลแล้วซึ่งโพสต์ล่าสุดวันนี้วันที่ 19 มิถุนายน 2566 คุณแม่ได้โพสต์ข้อความว่าคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ปากของใครจะดีหรือไม่อยู่ที่ใครเป็นคนเล่าคนจะดีไม่ใช่เพราะคำสรรเสริญคนจะเลวไม่ใช่เพราะคำนินทาใครจะดีหรือชั่วอยู่ที่กรรมทำมาคำนินทาไม่อาจทำให้คนดีเป็นคนไม่ดีไปได้อย่าเก็บคำพูดของคนที่ไม่ได้รักไม่ได้หวังดีกับเรามาใส่ใจ ให้ความสำคัญกับคนที่เขารักและเห็นคุณค่าในตัวเราเท่านั้นนักเรียนพยาบาลทหารอากาศ คนจะดีหรือชั่วอยู่ที่กรรมจากการกระทำของตัวเองอย่าแคร์คนที่ไม่รักไม่ได้หวังดีกับเราจงแคร์เฉพาะคนที่รักเราก็พอ